สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายรินมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า จ้าเมื่อนี้ บ่มีอีหยังหลายดอกพี่น้องค่ะวุ่นวายอยู่แต่ในครัวนี่ล่ะค่ะ พอดียายรินนั่นก็อยากกินแหนมย่างเนาะค่ะเนาะแหนมแบบเอ่อย่างไม้ละสิบบาทนำตลาดนัดบ้านเฮานะคะพี่น้องคะอยู่นี่มันบ่มีขายค่ะพี่น้องต้องเฮ็ดกินเอาเอง ดังนั้นแล้วยายรินก็เลย สิเฮ็ดกินอ่าเอาเองค่ะพี่น้องคะยายรินก็ได้หมูบดมาสอง สองห่อหนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆเกือบสามร้อยบาทค่ะพี่น้องคะหมูบดแล้วแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็หนังหมูที่ยายรินต้มอ่าไว้ถ้าใช้งานใส่ตู้แช่แข็งไว้ยามอยากกินลาบกินส้มหมูส้มหยังยายรินก็เอาออกมาเฮ็ดค่ะพี่น้องคะแล้วก็สิมีข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะส่วนผงขาวๆที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นอ่ายายรินอยากสิบอกว่ายายรินใส่ผงแหนมค่ะพี่น้องเพื่อความ อ่าเปรี้ยวไวทันใจเนาะค่ะเนาะผงแหนมหนึ่งห่อต่อหมูหนึ่งกิโลค่ะพี่น้องคะยายรินก็สิมาคั้นส้มแหนมค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะคั้นแล้วแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ค่ะ ก็สิมาแพ็คใส่ถุง อ่าพลาสติกแล้วก็ใส่กล่องไว้เนาะค่ะเนาะก็สิรอให้เพิ่นเปรี้ยวค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ยายรินบ่ได้ <laughs> ถ่ายรูปให้เห็นหน้าเจ้าของมื้อนี้ ยายรินเบิดสภาพพี่น้องคะน็อก <laughs> อยากอาย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคั้นแล้วแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ค่ะยายรินก็สิมาแพ็คใส่ถุงไว้หน้าตาเขาอาจสิบ่ ดูค่อยน่ากินพอปานใดเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่า อ่าเฮาก็เฮ็ดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะค่ะวิถีชีวิตพอเพียงชีวิตบ้านๆตามที่พ่อแม่เฮาเคยพาเฮ็ดกิน อ่าที่จริงการใส่ผงแหนมนี่มันก็ช่วยให้ แหนม มีรสชาติเปรี้ยวไวขึ้นนะคะ แต่ถ้าสิเฮ็ดแบบธรรมชาติก็ได้อยู่ค่ะ โดยที่บ่ต้องใส่ผงแหนม ใส่แค่ข้าวเหนียว ใส่แค่กระเทียม เกลือแค่นั้นก็พอเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายรินต้องรวบรัดตัดตอนเอาค่ะ ก็เลยใส่ผงแหนมหนึ่งห่อเนาะค่ะเนาะ หนึ่งห่อก็สี่สิบกว่าบาทบ้านเฮา เอามาเป็นส่วนผสมส่วนกระตุ้นที่สิเฮ็ดให้แหนมมีรสชาติเปรี้ยวได้ไวขึ้นเนาะค่ะเนาะ ใส่กระเทียมหลายก็แซ่บ แต่ว่าฝรั่งบ่มักเด้อพี่น้อง คันผู้ใดได้เมียคนไทยแล้ว แล้วเพิ่นเฮ็ดแหนมส้มหมูกินนี่ เพิ่นสิเหม็นกระเทียมอยู่เบิดมื้อ ถึงแม้นว่าไปเฮ็ดงานหมู่ในหม้องเฮ็ดงานก็สิจ่มว่าเหม็นกระเทียมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝรั่งกับกระเทียมผู้จั่งหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยถือกันพอปานใดค่ะ ค่ะพี่น้องมา มาห่อซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็สิใส่ถุงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมา อ่า ทำการรีดอากาศออกจากถุง แล้วก็กดให้เนื้อแหนมแน่นๆ บ่ให้มีอากาศเข้าอยู่ในถุงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยายรินก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งบัดยามยายรินเฮ็ดแล้ว อยู่เมืองนอกบ่มีใบตองค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เมืองนอกบ่มีใบตองก็ต้องใช้แบบนี้เอา มื้อนี้ยายรินสิบ่ใส่ อ่า สิบ่ใส่หนังยางรัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายรินสิเฮ็ดแหนมตัวนี้ เอาไว้ถ้าย่างกินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินก็เลยเฮ็ดแบบ อ่า แบบที่เราสิต้องเสียบไม้ได้ค่ะพี่น้อง นี่คือวิธีการไล่ลมเนาะค่ะเนาะ สิ สิไล่ลมออกจากถุงแล้วก็ อ่า เฮ็ดให้แหนมมีความแน่นค่ะพี่น้องคะ รินก็สิกดลงอีกจักหน่อยหนึ่งให้เขาได้รูปสวยงามเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตต่างแดนค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดขายก็สิต้องเฮ็ดพิถีพิถันแหน่จักหน่อย เพราะว่าความสวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามแล้วก็ต้องอร่อยด้วย เห็นบ่คะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แหนมหมูในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็สิใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้ ก็เฮ็ดแบนๆแบบนี้ก็บ่เชิงว่าแบนดอกพี่น้องค่ะ อีกจักหน่อยเขาทำปฏิกิริยาขึ้นเขาสิตึงขึ้นกว่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็เตรียมนึ่งข้าวเหนียวรอนะคะเนาะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนส่วนใหญ่แล้วก็สิ ทำกินเอาเองค่ะ มักรสชาติแบบใดก็เฮ็ดกินเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ ค่ะ ยายรินอยากเฮ็ดหยังกินยายรินก็เฮ็ด แต่ว่าบ่มีสูตรตายตัว แซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่คือกัน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งบัดยามเขาเป็นแล้วนะคะเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ส้มแล้ว แหนม หมูในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขาก็สิมีสี สี แดงแบบนี้ล่ะค่ะ ยายรินเปิดซิมไปหน่อยนึงแล้ว กินกับบักพริกในสวนแซ่บๆพี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เราก็สามารถเอาไปทอดหรือว่าไปย่าง เสียบไม้ก็ได้ บ่เสียบไม้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินง่ายๆสไตล์ชีวิต ในต่างแดนค่ะ มันบ่มี อันกับข้าวปากซอยหรือว่าเพิ่นเข็นรถมาขายย่างขายไส้กรอกแหนมย่างคือบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เราก็เฮ็ดกินเอาเองค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ อืม เฮ็ดพอกิน ส้มแล้วตอนนี้ สามารถ อ่า เอาไปเฮ็ดอันยำแหนมก็ได้นะคะ หรือว่าไข่เจียว ไข่เจียวแหนมก็แซ่บคือกัน เฮ็ดยำแหนมก็แซ่บ เฮ็ดข้าวผัดแหนมก็ได้ค่ะพี่น้องคะ หรือว่า อ่า อ่า เอาไปเฮ็ดอันแกงจิ้นส้มใส่ผักปังอาหารทางเหนือเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็เคยเฮ็ดกินอยู่แบบนั้นก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องคะ คนเหนือเพิ่นสิ สิรู้ว่า อ่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็เคยเฮ็ดเมนูนั้นกินอยู่ก็แซ่บคือกันค่ะ ก็ได้หลายห่ออยู่ค่ะพี่น้องค่ะ หมูโลหนึ่ง ต่อผงแหนม เอ่อ หนึ่งถุงเนาะค่ะเนาะ ก็ยายรินก็ใส่หนังหมูเข้าไป ย่างเหลืองๆหอมๆ แล้วก็ กินกับบักพริกสดในสวนเนาะค่ะเนาะ คือสิแซ่บ ค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินก็มีแนวมาฝากมาต้อน อ่า หลายเติบค่ะ มื้อนี้ก็จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่แวะเข้ามาส่องมาเบิ่งมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ มาเป็นพี่เป็นน้องร่วมเดินทางไปนำกัน จั่งใดยายรินก็ขออวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ เรายังมีอิหยังดีๆหลายอย่าง เอามาแบ่งมาปันสู่กันฟังสู่กันเบิ่งสู่กันกินคือเก่าค่ะ ค่ะลาไปแล้วนะคะ พ้อกันคลิปหน้า หวัดดีจ้าะ